พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่านะครับ เพิ่นก็ได้พากันประกอบพิธีสวดพระพุทธมนต์นะครับและการทำพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับผู้ทรงสร้างคุณประโยชน์ให้กับแผ่นดินไทยครับ เริ่มต้นกันที่จังหวัดสุรินทร์ครับคุณผู้ชมครับนายพิจิตรบุญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพร้อมกันนี้ก็ยังได้มีการวางพานพุ่มดอกไม้สดนะครับอ่านคำถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติเบื้องหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์นะครับเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์พระมหากษัตริย์พระผู้ทรงมีคุณประโยชน์นะครับและก็สร้างคุณประโยชน์แก่แผ่นดินไทยหน้านับประการซึ่งภายในงานนี้ก็มีข้าราชการครับพร้อมทางศาลทหารตำรวจภาคเอกชนพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดสุรินทร์เข้าร่วมพิธีครับ
ส่วนที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับนายนริชาโคสาศิวิไลครับผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ครับพร้อมด้วยนางว่าทินีโคสาศิวิไลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลรองผู้ว่าราชการจังหวัดทหารตำรวจหัวหน้าส่วนราชการประชาชนจิตอาสาตลอดจนประชาชนชาวจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมใจการประกอบพิธีสวดพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรพระภิกษุสามเณรหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดรูปถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยจัดขึ้นอยู่ที่ลานกิจกรรมศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์หลังเดิมโดยมีพระธรรมวชิระสุตาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์และพระสงฆ์สมณศักดิ์สิบรูปสวดพระพุทธมนต์ จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นำประกอบพิธีวางพานพุ่มดอกไม้กล่าวถวายราชสดุดีพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์พระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐยิ่งและความเจริญรุ่งเรืองให้กับแผ่นดินไทยนานาประการที่หอประชุมศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานประกอบพิธีว่านพานพุ่มดอกไม้และก็ถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์เนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยซึ่งก็มีหัวหน้าส่วนราชการนะครับพร้อมทั้งพลเรือนตุลาการอัยการทหารตำรวจสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดสมาชิกแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนะครับพร้อมทั้งผู้บริหารสถาบันการศึกษาพนักงานรัฐวิสาหกิจผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันพยาบาลและพสกนิกรชาวจังหวัดศรีสะเกษทุกหมู่เหล่ารวมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียงกันครับ
ที่จังหวัดมุกดาหารครับนายวรยานบุญราชครับผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเป็นประธานในพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยและวันมาฆบูชาซึ่งจัดขึ้นอยู่ที่วัดศรีบุญเรื่องตำบลศรีบุญเรื่องอำเภอเมืองมุกดาหาร จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดครับเป็นประธานในพิธีว่างผ่านพุ่มดอกไม้และถวายราชสดุดีเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดข้าราชการตุลาการทหารตำรวจเหล่ากาชาดและชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดมุกดาหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นองค์กรด้านการศึกษาเข้าร่วมพิธีอยู่ที่หอประชุมสองร้อยห้าสิบปีจังหวัดมุกดาหารครับ
ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเพิ่นก็ได้เป็นประธานนะครับนำหัวหน้าศาลอัยการทหารตำรวจนะครับพร้อมทางหัวหน้าส่วนราชการรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นองค์กรเอกชนพร้อมทางประชาชนในพื้นที่นะครับร่วมกิจกรรมและกาว่างผ่านพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะเนื่องในโอกาสวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองเพื่อแสดงถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่สำคัญที่มีต่อการสร้างสรรค์ชาติไทยครับ ทั้งนี้ครับผู้ชมครับวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยก็ถือว่าเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองซึ่งคณะรัฐมนตรีนะครับก็ได้มีมติให้วันที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่เห็นชอบให้รัฐบาลนะครับรับงานถวายบังคมพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยในวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ของทุกปีและก็ถือว่าเป็นวันรัฐพิธีโดยบ่ถือเป็นวันหยุดราชการนะครับ ตลอดรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง แห่งราชจักรีวงศ์ครับคุณผู้ชมครับพระผู้ทรงเป็นปฐมบรมศิลปินนะครับแห่งกรุงรัตนโกสินทร์โดยทรงพระปรีชาสามารถด้านงานศิลปกรรมด้านสาขาต่างๆนะครับบ่ว่าสิเป็นกวีนิพนธ์ด้านประติมากรรมและด้านดนตรีครับดังนั้นเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่นะครับทางคณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ให้ประกาศว่าวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ของทุกปีก็ถือว่าเป็นวันศิลปินแห่งชาติเพื่อแสดงถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยครับ
ด้านประติมากรรมครับได้ทรงรวมกับสร้างประติมากรรมแกะสลักบานประตูใหม่พระวิหารวัดสุทัศน์เทพวรารามเป็นลายเครือเถารูปปาหิมพานต์ถือว่าได้เป็นสร้างฝีมือสันเลิศในด้านวรรณกรรมทรงเป็นกวีเอกแห่งแผ่นดินพระองค์หนึ่งทรงพระราชนิพนธ์วรรณกรรมไว้หลายเรื่องนะครับทั้งอีเหนารามเกียรติ์สังทองชัยเชษฐ์มณีพิชัยและด้วยความปรีชาสามารถของพระองค์ครับในด้านวรรณกรรมนี้ทรงได้รับการยกย่องจากองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยสิบเอ็ด เนื่องในโอกาสฉลองวันพระราชสมภพ สองร้อย พรรษาครับ